เมื่อเรารู้นิยามการตายดีของเราแล้ว หรือเมื่อญาติผู้ใหญ่ของเราเขานิยามการตายดีของเขาแล้ว สิ่งต่อไปที่ต้องทำก็คือในเรื่องของเอกสาร เพื่อเป็นหลักฐานให้ทุกคนได้เข้าใจว่าคนไข้หรือตัวเราเองเนี่ยมีนิยามการตายดีอย่างไร นะครับ เอกสารเนี่ยไม่ควรเก็บไว้ส่วนตัวเท่านั้น ควรให้พ่อแม่พี่น้องญาติหรือหมอที่ประจำตัวเราเขารู้ด้วย โรงพยาบาลที่เราเข้ารักษาประจำก็ควรให้เขารู้ ผู้ที่มีอิทธิพลต่อครอบครัวอย่างเช่น นักบวชบาทหลวงหรือกำนันผู้ใหญ่บ้าน ญาติผู้ใหญ่ก็ควรบอกให้เขารู้ ดังนั้นเนี่ยนิยามการตายดีถ้าเราเก็บไว้คนเดียว โอกาสที่เราจะตายดีอย่างที่เราต้องการนั้นยากครับ แต่ถ้าเกิดเราบอกนิยามการตายดีพร้อมเอกสาร มีคนเซ็นรับรองโดยเฉพาะญาติพี่น้องของเรา ได้รับรู้ได้ยอมรับว่านิยามการตายดีของเราเราต้องการอย่างนี้ พวกเขาจะเป็นปากเป็นเสียงเมื่อเราป่วย หรือเมื่อเราเข้าสู่ภาวะคับขันที่ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลดังนั้นญาติของเราเนี่ยแหละครับ ที่จะไปต่อรองกับคุณหมอหรือโรงพยาบาลหรือพยาบาลว่าเรามีความต้องการอย่างไร ถ้าการรักษานั้นช่วยได้ก็ทำแต่ถ้าการรักษานั้นหายแล้วเราต้องมาเป็นคนไข้ติดเตียง ต้องเจาะคอหรือช่วยตัวเองไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยญาติก็จะเป็นปากเป็นเสียงแทนเรานะครับ